ปล่อย นี่ รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ แอบตามฉันมาเหรอ
พี่ไม่ได้แอบตามนะคือวันนั้นพี่เห็นนาลีขับรถกลับบ้านคนเดียวอ่ะ พี่เลยเป็นห่วงก็เลยขับรถตามมาจะมาส่ง
นี่แหละเรียกว่าตามทุเรศฉันจะแจ้งตำรวจ
เฮ้ยพี่ พี่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีดูดูสภาพพี่ดิเนี่ยพี่ก็แย่มาเหมือนกันน่ะ
จะเป็นยังไงเนี่ยฉันก็ไม่ได้สนใจหรอกนะพี่รีบกลับไปเลย ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ
ไม่ได้ไม่ได้นาลีไม่ได้ พี่พี่ขอขึ้นไปคุยข้างบนห้องได้ไหม
ไม่ได้ มีอะไรก็พูดมาตรงนี้
ช่วยพี่ด้วยนะนะนะตอนนี้คือพี่ไม่มีใครแล้วจริงๆอ่ะนาลี พี่รู้ว่านาลีเป็นคนดีอ่ะ พี่ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม นะไม่งั้นพี่โดนฆ่าแน่ๆเลยคือพี่ไม่อยากตายอ่ะพี่ไม่อยากโดนฆ่านาลีช่วยพี่ด้วย
โอ้ยนี่ ฉันก็ไม่ใช่ที่พึ่งของพี่เหมือนกันนะ
นาลีนาลี ขอร้องละนะนะพี่ไหว้ก็ได้พี่ไหว้ก็ได้นะช่วยพี่ด้วยนะนะ พี่กราบก็ได้พี่กราบก็ได้นาลีช่วยพี่ด้วย
นี่ ทำอะไรอะฮะ
นะ ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยนะ
ทำอะไร ลุกขึ้นทำอะไร
ถือซะว่า ช่วยคนเคยรักกันก็ได้นะนะนะพี่ขอร้องช่วยพี่หน่อยนะนาลี
โอ้ยนี่ ถ้าช่วยจะรีบกลับใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่ พี่จะไม่มาให้เห็นหน้าอีกเลย
จะเอาเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
ฮะ จะบ้าเหรอแสนหนึ่งเลยนะ
ไม่ต้องให้พี่ทั้งก้อนก็ได้ ให้พี่ห้าหมื่นก่อนก็ได้นะให้พี่ไปใช้คืนพวกมันน่ะอย่างน้อยๆให้พี่พอมีเวลายืดเวลาหาเงินไปใช้คืนพวกมันหน่อยนะนะ
โอ้ย
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
เออเออให้ก็ได้ แต่พูดคำไหนคำนั้นเลยนะ ออกไปจากชีวิตฉันซะ อ่ะ
โอ้ย ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณนะ
ปล่อยนะปล่อย
ขอโทษขอโทษ พี่ลืมตัว อย่างน้อยๆพี่ก็ได้รู้ว่านาลีไม่ได้เกลียดพี่จริงๆอ่ะ พี่สัญญานะว่าพี่จะหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดอ่ะ
นี่ ฉันให้พี่ยืมแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมาดักเจอฉันแบบนี้อีกถ้าจะคืนเงินก็แค่โอนมา แต่ถ้าไม่โอนรอหมายศาลได้เลย
ได้จ้ะได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย